มีเยอะจริงๆเลยนะ ตัวละครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ให้ความสนใจกับเกมนี้ ทุกคนคอมเมนต์กันมาดุดันมาก ข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดจนเราอ่านแล้วรู้สึกชื่นใจมากเลยฮะ มันทำให้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเกมนี้อย่างมากเลย แต่จำได้ไหมก็อีกเรื่องนะ มีสิ่งหนึ่งที่เราได้รู้นะ นั่นก็คือเกมนี้มี role ด้วยฮะ ไม่รู้ทุกคนรู้หรือยัง หรือบางทีอาจจะเหลือแค่เราคนเดียวหรือเปล่าที่ยังไม่รู้ ที่เราอ่านมานะฮะ มันจะมีอยู่สาม role ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ role แรกเลยก็คือสายโดดเด่นอะสายที่คอยล่อลวงเหล่า Twisted ให้มาหา ไอสายนั้นก็เหมือนไอ้เจ้าตัวที่เราเห็นบ่อยๆนั่นก็คือตัวหมาตัวนี้ใช่ปะที่จะเป็นนักวิ่งอะปุ๊บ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 อะไม่ทำอะไรเลยนอกจากวิ่งล่อตีนอะก็คือตัวนี้เลย รู้สึกว่าจะมีตัวอื่นด้วยนะ แต่เราจำได้แค่หมานี่แหละมันเด่นสุดละ อีกสายหนึ่งที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดหมานี้เล่นเก่งนะก็คือสายปั่นน้ำหมึกใช่ไหมที่เราเห็นในชัดๆเลยก็คือตัวอ้าวตัวไบรนี่อ่ะสายนี้ก็คือไม่ทำอะไรนอกจากปั่นน้ำหมึก มันจะมีอีกหนึ่งสายฮะทุกคนที่เราไม่เคยเล่นเลยนั่นก็คือสาย support โดยสาย support ที่เราอ่านมาเนี่ยก็มีตั้งแต่ heal เพื่อน buff เพื่อนอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ ตัวที่เราเล่นได้น่าจะเป็นสาย heal เพื่อนหรือเปล่าเพราะตัวอื่นไม่น่าซื้อได้นะคอสโม <laughs> ใช้แค่ หนึ่งพันน้ำหมึกอย่างอื่นเสร็จหมดแล้วเค้กโลใช่ปะหรือขอนไม้ไม่รู้อะแต่เป็นอีกหนึ่งสาย support เริ่มต้นที่ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะฮะเขามี ability เพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือสามารถฮิวเพื่อนได้ด้วยการเสียสละหัวใจของตัวเอง โอ้สายพีชีพสุดๆช่างเหมาะกับเราซะที่ไหนอะเอามาก่อน โอ้ว้าว <laughs> อย่างอื่นเขาโดดเด่นอะไรบ้างไหมอะ skill check หนึ่ง what movement speed สามไม่ไวเท่าไหร่อยู่ระดับกลางๆนะ stamina สี่เลยเหรอเฮ้ย อันนี้สายซ่อนเลยเนี่ยฮะสี่ตอนเราเล่นไบรนี่อ่ะ มันสายซ่อนแค่หนึ่งอ่ะ ห่างกันร้อยเมตรยังมองเห็นเราเลยอ่ะ ส่วนปั่นน้ำหมึกอยู่ที่สามเหรอฮะ ก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะ ดีกว่าชิโพอ่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเล่นนะฮะทุกคน มีอีกเรื่องที่ต้องแจ้ง ในข้างก่อนอ่ะ ผมได้บอกว่าผมหาปาร์ตี้เล่นใช่ไหมซึ่งทุกคนอ่ะ add เพื่อนมาเยอะมากเลย เยอะแบบเยอะมากจริงๆนะฮะ เราดีใจมากเลย แต่เก็บนี่ไม่ได้ได้แปดคนอ่ะ <laughs> เราก็เลยคิดว่าถ้าแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวผมตั้งกลุ่ม Discord ให้เอาไหมให้สำหรับคนที่อาจจะเป็น เอฟ ซี ผมด้วย แล้วก็ชื่นชอบใน Dandy's World และหาเพื่อนเล่นด้วย เอาไหมฮะ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ของผมไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วกัน อยู่ตรง description นะฮะ description ตรงไหน เนี่ยฮะ ตรงนี้เลย ตรงที่เมาส์ผมชี้ให้อะในตอนนี้ยังไม่มีลิงก์นะ จะอยู่ข้างล่างของร้าน Bew PaKorn เลยนะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ตรงนั้นได้เลยนะฮะ ไม่รู้ทำไมแต่เรารู้สึกว่าการมี แปด คนเนี่ยทุกคนมันเยอะไป มันทำให้เกิดการเสียสละอย่างเปล่าประโยชน์ในช่วงชั้นแรกๆแปดคนน่ะ มักหายไปในชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองทุกทีเลยอะฮะปั่นกันอย่างขมักเขม้น เราสามารถกด F ตอนนี้เลยได้ไหมฮัลโหลอ่ะไม่ได้โอเค เพื่อนเลือดเต็มใครก็ได้ช่วยตายนะฮะ หน้าที่ปั่นไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เราคือหน้าที่เสียสละเท่านั้นอู้แต่เก็บนี้ได้นี่นาโอ้ no โอ้ no อย่าเล่นเรา เฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลย นี่หรือความสามารถของสายหลบซ่อนกลืนกินไปกับพื้นผิว นี่ถ้าเกิดเป็นไบรนี่แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันก็เห็น นี่ดูทุกคน มันไม่สนใจเลย ไปดีกว่า หมดหน้าที่ของเราในชั้นที่หนึ่งแล้ว อันนี้คือตัวพิสูจน์เลยนะ ถ้าเกิดชั้นที่หนึ่งยังเหลือแปดคนเนี่ย แปลว่าเพื่อนๆเราเนี่ยเล่นพอได้ เหลือแปดว่า มีใครหัวใจลดหรือ เอ๊ะมีใครหัวใจลดหรือยังนะ ตัวไหนมันสำคัญกว่ากันวะ ตัวนี้คือใคร แล้วตัวนั้นคือใคร <laughs> เราควรฮิวใคร เราสามารถฮิวนอกประตูได้ปะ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  นี่นะ เสียสละแบบพีชีพไม่อ่ะ <laughs> เหลือสองเลย อุ้ยเขา thank you กลุ่มเลือด A หรือเปล่า เรา B นะบอกไว้ก่อน กลุ่มเลือดไม่ตรงกันได้ไหมฮะ เราคือกลุ่มเลือด B รสช็อกโกแลต ตอนนี้เราควรหา bandage ไปดีกว่า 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 ฮะ อะไร อะไรอ้า ไม่นะ เราเข้าใจเดียวแล้ว เอาทางตันเว้ยแล้ว โอ้โหเจ้าไม่ไม่แดกโคกเลย แดกโคกเลย แดกโคกเลย ไม่ไม่ อืมทันหนึ่งหัวใจนี้ถ้าเกิดเราถ่ายเลือดไป เราจะกลับบ้านเก่าไหมอะเราจะกลายเป็นเค้กโลกลมๆอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮะ สงสัยเหลือเกิน โอ้ my god อย่าอย่ามาสนใจเรานะ เราเป็นเพียงเค้กโลที่น่าอร่อยกรุ๊ปเลือดบีสีช็อกโกแลต เราต้องปกป้องเพื่อนอะเราจะปล่อยให้เพื่อนตายไม่ได้เฮ้ยเพื่อนฮะฮะฮะโอ้เราเห็นเพื่อนโดนกัดเฮ้ยจะไป เราไม่เห็นเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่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 สหายเราไปไหนหมดไม่นะ คือเราควรกะจังหวะแบบพลิกชีวิตไหมจังหวะที่เขาโดนไล่ล่าจังหวะที่เรารู้สึกว่าโอ้โดนกัดแน่ๆแล้วก็พุ่งไปช่วยเขาไงจ้าเห็นได้ไงทำผิดคนหรือเปล่า แง้มเฮ้ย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 จะโดนกัดหรือเปล่าเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้โหต้องเก่งขนาดไหนเราถึงจะฮิวได้ในจังหวะที่เขาโดนกัดพอดีอ่ะนี่เหลือกี่คนแล้วฮะเหลือสามแล้วเหรอ <laughs> เห็นไหมทุกคนเราบอกแล้วในช่วงสามชั้น ระเบิดอีกแล้วเพื่อนเราจะฮิวเธอเองไม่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 ฮิวไม่ได้ไม่ไม่ โอ้ no มาเริ่มกันใหม่ <laughs> เราคิดว่าเราควรต้องฮิวใครสักคนหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อเราที่สุดไม่ควรบริจาคเลือดรสช็อกโกแลตของเราแบบใช่เหตุ <laughs> เพราะเราได้รู้แล้วว่าเราไม่อาจเสียสละตัวเองจนร่างกายแบบพลีชีพไปได้นะฮะเราทำได้แค่สองหัวใจเท่านั้นโอ้ไม่ไม่โอ๊ยมาสนใจเราปะโอ้โหเดินผ่านเป็นเพื่อน วันนี้ก็เก็บไปก่อนนะฟินคือใครอะเรายังจำได้ไม่หมดทุกคนเลยฮะว่าใครเป็นใครเอาจริงๆใครทำอะไรได้บ้างเราก็ไม่รู้เล่นมาหกชั้นแล้วเพื่อนยังอยู่เยอะอยู่เลยฮะน่าปลื้มปิ่มจริงๆ ปั่นสักหน่อยแล้วกันเออ โอ้โห นี่หลอดเหรอนี่ไอหัวใจเราที่หายไปนี่บริจาคนะฮะทุกคนแต่บริจาคให้ทวิตเต็ดไปอะ <laughs> ปิโตปิโตเปโตเปโตเฮ้ยทำไมทุกคนไม่เข้ามาอย่านะ เฮ้ยไม่ เอา ทำแบบนั้นทำไมเค้กโลตกใจอู้แดกอีกแล้วตัวนี้เป็นตัวคอยล่อตีนอะถ้าเกิดเลือดลดเราต้องฮิวเขาอันนี้ล่ะโอ้โหตัวสำคัญสำคัญเลือดไม่ลดเลยฮะส่วนไอตัวที่เลือดน่าจะลดก็ระเบิดแหลกไปแล้วอ่ะแล้วทุกคนเราได้ท่าไม้ตายมาด้วยนะดูดิอันนี้สองอะฮิวแบบฮิวใหญ่อะฮะอุ๊ อ่ะทำไมอ๋อเอาไปดิ <laughs> บริจาคเลือดกรุ๊ป เอ บี ช็อกโกแลต เอ๊ะกรุ๊ปมันเพิ่มขึ้นเปล่าวะ เอ เอเดอุ้ย thank you แล้วด้วย เสร็จกันยังอ่ะ โหทำไมช้ากันจังเลยอ่ะ ปั่นให้ไวกว่านี้ได้ไหม เราอยากช่วยปั่นนะ แต่เราเห็นหลอดแล้วเราท้ออ่ะ <laughs> หลอดก็ติ้งหนึ่งไม่ไหวโอ้โจโอ้ชอโอ้ชอบฟุบฟุบพับนี่ไม่ได้นะ หัวใจเราสำคัญนะบอกไว้ก่อน เฮ้ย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 อย่าอย่าล่อตีนขนาดนั้นอ่ะเรียบร้อย ใครตัวล่อตีนหรือเปล่าอืมตัวล่อตีนเลย โอ้โห ตัวล่อตีนจะไปกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวฮิวให้ ฮิว แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่ อือหือ อิ่มเอมบุญ เดี๋ยวรอแป๊บนะตัวเนี้ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอสี่สิบวิอ่ะรอไหวไหมอย่าเพิ่งระเบิดไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอตามเลย ตามติดชีวิตนักข่าว คุณไปไหนเราไปด้วย จ้อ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 ตั้งหลักกะจังหวะดีๆ อย่าย้อนสอนนะเว้ย ปุ้งแววไปแล้ว เย้ กรุ๊ปเลือด A B C D ช็อกโกแลตให้ไปแล้วนะ หมดหน้าที่เราแล้วนะ เราไปแล้วนะ โอ้โห ของเต็มเลยอะของเต็มเลยอะไม่ไม่กี่พันอะโอ้ ลาบปากเงียบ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 มันนี่มันแง้มใช่เลย <laughs> ท่านนี้ก็รอดมาได้มีใครได้หัวใจไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ แหม ข้อสำคัญตัวเลย โอ้โอ้โดนเหรอ ใครโดนอ่ะ แล้วว่ามีคนโดนนะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันเครียด มันเครียด โอ้ยเฮ้ย อยากจะระเบิดตุ้ม มันช็อกโกแลตลาวาซะเหลือเกิน อยู่ไหน เอาไป บริจาคเลือด A B C D E F อะไรก็ไม่รู้เอาไปเลย เหลือสองอีกแล้ว
Five minutes later.
ไหนขอดูผลประกอบการกันหน่อยเซยังเหลือรอดกันอยู่ไหมเนี่ยเหล่าล่อตีนทั้งหลาย ตัวล่อตีนของเรามีสองคนนะฮะ ก็คือผีเสื้อผีเสื้อเหลือสองเท่าเดิมนะแต่ตัวเนี้ยพี่หนึ่งอีกแล้วเหรอพี่ใช้คุ้มเหลือเกินนะ ที่ให้ไปเนี่ย เราควรบริจาคให้เขาอีกทีไหมถ้าบริจาคเขาเราก็เหลือแค่หนึ่งแล้วนะอืมแต่เราไม่เคยโดนกัดเลยนะฮะเราเก่งมากอ่ะอ่าเอาให้เขาเลยเอาไปเอาไปเลยให้ เราต้องระมัดระวังให้มากรู้สึกว่าจะมีคนบอกแล้วว่าเวลาขึ้นเครื่องหมายอะไรบนหัวนี่มันจะอะไรสักอย่างฮะลืมไปแล้ว <laughs> เราจะปล่อยให้ตัวเองโดนกัดไม่ได้โหตัวอะไรวะน่ะหมาเจอหมาเจอหมาเจอหมาเซลลี่ทุกคนครับช่วยกันซ่อมเครื่องให้ไวหน่อยนะครับนี่เราก็รอลุ้นให้เพื่อนซ่อมเครื่องให้เสร็จส่วนเราก็ซ่อนตัวแล้วนะ <laughs> เฮ้ย hello anyone out there มืดเลยโอ้ยอายุอายุ แล้วก็ดูหลอดมันสิอืม great hello anyone here ทุกคนไปไหนกันหมดวะนี่เรายังเหลืออยู่ไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันอยู่คนเดียวแบบ alone มีเสียงคนโดนกัดเราได้ยินเสียงเพื่อนโดนกัด เพื่อนดบยาใหญ่เลยเพื่อนไปแล้วนี่เหลืออีกสามเครื่องเราต้องช่วยเพื่อนซ่อมหน่อยแล้วแหละ ด้วยความสามารถอันน้อยนิดในการซ่อมเครื่องเอาวะสู้ๆเค้กโรลรสช็อกโกแลต นี่นะ อ้าวทุกคนฮะเกมนี้มันหลังจะอัปเดตอ่ะมันจะมีอัปเดตตัวใหม่มาไหมอ่ะอะไรอ่ะตัวนี้ทำไมต้องคอยเดินหาถ้าหลอดเต็มจะเป็นยังไงอ่ะอยากรู้จังอย่าปล่อยให้หลอดมันเต็ม ตัวเค้กโลนี่พอเหลือหนึ่งหัวใจแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะฮะ ปั่นไฟหลอดก็น้อย ถ้าฝีมือไม่เทพจริงนี่กดหลุดไปแล้วเนี่ยเฮลใครก็ไม่ได้ จะพีชีพเล่นซะหน่อยก็ไม่ได้ เศร้าอ่ะ และเนี่ยเหลืออยู่สามคน โอ้โห แล้วตัวล่อเหลือแค่หัวใจเดียวฮะ อ้าว มืดแล้วมืดอีก ไอตอนเล่นตัวที่ต้องการให้ไฟมืดๆแบบนี้ไม่มืดโห มานี่เพื่อนต้องการเราใส่ฮิว ที่แท้ทรูกลับมาแล้วอยู่ไหน พี่ผีเสื้อ อุ๊ยขอเก็บด้วยก่อนแป๊บนึง ชิปโปรโอเคไม่อันตรายเท่าไหร่พี่ผีเสื้อ พี่ผีเสื้อ ผมตามหาคุณอยู่ไอ้นิวะเนี่ยพอต้องการหาเพื่อนอะหาไม่เจออะไรวะเนี่ย เพื่อน ไม่ใช่ เพื่อนไม่ได้เป็นกุ้งนี่นะนี่ไง เอาไปเลยวู้ฮู้ น้องฮอนรู้ไหมฮะ ว่าหน่วยผีชีพที่ดีเขาต้องทำยังไงรู้ไหมรู้ไหมทุกคนรู้ไหมตามหาผีเสื้อไง โอ้โหมันตามกันไปตรงนี้เหรอนี่จัดมีคอนเสิร์ตอะไรปะเนี่ย ผีเสื้อเอาไปวู้ฮู้ไปแล้ว <laughs> กลับมา ใช้อะไรไม่ได้ต่อไป เล่นมาถึงชั้นที่สิบห้าในตอนนี้เหลือสองคนแล้วแม่ผีเสื้อเราระเบิดไปแล้วอ่ะ โอ้ my god เพิ่งเจอเพื่อนเธอไปเมื่อกี้ เอ้าโอ้โหแล้วหมาอ๋อแม่ผีเสื้อโดนหมาแดกไปแน่นอนฮะแล้วมีตัวนี้ด้วยเหรอโอ้โหมันมีสองตัวได้ไงเนี่ยแง้มเก็บเลยแง้มเก็บเลยถามจริงเถอะเอาตัวรอดยังไงวะเนี่ยกระดานนี้มืดก็มืดฮะใครมันจะไปไหววะเนี่ยเว้นเราอะ ชมตัวไว้ก่อนแง้มเก็บเลย เก็บให้หมดช่วงนี้คือช่วงเวลาสำคัญนะฮะนานๆทีจะเจอตัวหายากพวกนั้นอะเราไม่ค่อยเจอเลยเอาจริงๆยิ่งเจอสองตัวในทีเดียวเนี่ยยากมากเพราะฉะนั้นต้องเก็บ research ให้หมด อุ้ยแล้วนี่เสียงเพื่อนโดนง่ำอ่ะเพื่อนอย่าเพิ่งจากเราไปนะเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนระเบิดไปแล้วแล้วเราจะฮิวใคร ฮ่า โอ้ชบชะเออจะ บูทบูทบูทปิดบูทปิ้ว ว้าวแล้วไงอ่ะตามทันหรือเปล่าอินดองเอ้ยโหทำไมเรา speed ขนาดนี้วะเนี่ยว้าวว้าวแล้วเราจะไปไหนอ่ะโอ้มันช้าไปไหมช่วยบอกผมทีฮะว่ามันช้าไปหรือเปล่า เราจะเอามันมาทำอะไรอีกในเมื่อเราไม่มีใครให้เราบริจาคเลือดแล้วอ่ะทุกคนจากไปหมดแล้วทำไมถึงได้ให้สิ่งนี้กับเรา แวบไม่เจ้าว่าแล้วไงล่ะเราจะสู้ต่อไปนะทุกคนต่อให้เราเหลือคนเดียวต่อให้เราจะปั่นเครื่องช้าก็ตามเราก็จะสู้นะบอกไว้ก่อนเราไม่มีคำว่าย่อท้อฮะชีวิตเราเกิดมาเพื่อสู้เท่านั้นอุ้ยไม่เห็นเหรอเอาจริงปะนี่ โอ้ เห็นหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายเห็นเปล่าเห็นเว้ยเฮ้ยฟูอ้าโดนหนึ่งทีแล้วก็ซ่อนตัวแวบว้ายไม่เห็นนะสิว้ายโอเคเห็นนี่หว่าอาชืบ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 นี่ซ่อนตัวหน่อยเฮ้ยไม่ได้เลยเหรออาชืบอาชืบใครเห็นอืมหมาอ๋อเออเออเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันตามติดชีวิตขนาดนี้ใช่เหรอหิวช็อกโกแลตหรือไงหมากินช็อกโกแลตไม่ได้นะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวเอ้า